อึ้งราคาทั้งตัวลุคนี้ของใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ออกงานที่สิงคโปร์สวยแพงยืนหนึ่ง เป็นนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนเลยค่ะ เพราะนอกจากเธอนั้นจะมีความสามารถในเรื่องการแสดงแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่มัดใจแฟนคลับ คงจะหนีไม่พ้นเรื่องความสวยและความฮาสำหรับใบเฟิร์น พิมพ์ชนก โดยเมื่อสัปดาห์ก่อน เธอได้บินไปร่วมงานกาล่าพรีเมียร์ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ The Lord of the Ring The Ring of Power บน Prime Video ที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งลุคออกงานครั้งนี้สาวใบเฟิร์นก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ทั้งลุคนี้สาวใบเฟิร์นเธอได้จัดเต็ม เพราะหากคิดราคาเป็นเงินสกุลไทยแล้วนั้น รวมๆอยู่ที่ 1,694,703 บาท ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ซึ่งอินสตาแกรม fern_style ได้รวบรวมข้อมูลครั้งนี้มาให้นั่นเองค่ะ